สโนว์เต็มเลย มาຫຼິ້ນบ้านแม่ป้า กะลามาฟอ สโนว์เต็ม ขาวจวกพวก ปาน
ดำจึ่งขึ่งซั่นดอก ดำจึ่งขึ่ง อีไผหน้าไปจับ
<coughs>
บ่ได้ใส่คาร์ซีท โอ้ นี่ว่าของมึงแตก แตกมันหลุด
ปกติกะไว้ซื้อ บ่ให้นั่นน่ะ บ่ให้มันแรง สิไปเปลี่ยนบ่มีเวลา มันเปลี่ยนมันเอารถข้อยไปสองสามมื้อบ่ได้
เอา มันก็เอารถให้มึงตุ
เออ
มันก็เอารถให้มึงขี่
มารถข่อยแหละ ข่อยเชนแล้วเด้ เชนเนี่ยมันเป็น 100 หนึ่งอะนะป้า ข่อยถ่าให้มันฮอดตัวที่เดือน 100 หนึ่งแล้วข่อยจั่งสิไปเฮ็ดสินะ ตัว 500 ข่อยเคลมไปแล้วแต่ข่อยบ่ไปเฮ็ด
100 เดียวนึงนะ
เดี๋ยวพ่อข่อยเซ็ตอัพไว้ 500 เลย เพราะว่าข่อยเฮ็ดแบบว่าแอ็กซิเดนต์ใหญ่อะนะ 500 มันจ่ายเบิดนะ
เออ อันนั้นมัน deductible ตัวใหญ่นะ
เออ
แก้วนี่ธรรมดามัน 100 ดอลลาร์นะ พวกนี้ก็เป็นบ้านะ มือพัก
สโนว์ สโนว์ พี่น้อง ถ่ายรูปสโนว์มาให้เบิ่ง
นี่จะหัวเนาะ
อยู่รัฐออริกอนสเตท อยู่คลามาฟอล ทางไปเมดเฟิร์ด
140 เขาเอิ้นนี่นะ Highway 140 go to Medford อันนั้นนะ
เมืองบอนเพิ่นเซาตกแล้วเหรอ แต่ว่ามันก็ปิวนำลมนำหยังซื่อ
คือเขามาทางนั้นหลายเลยนะ คนมันเที่ยวหลายมาทางทาง รับแล้วมันซอย นอนแต่เป็นนี่ข่อยตี 2 โมงข่อยเมียนเมือง นี่เนาะ ต่อยนี่ไป มาฆ่าเมื่อคืนนี่เนาะ คือมาเกิดปุ๊บมันเอานี่นะ งามแท้งามงาม ปานเมืองสวรรค์
กำลังตกอยู่นั่นหน่อยหนึ่ง
ความลงมันเหยาะมาแยะ
คือยังน้ำฝนเลย
เขาเอิ้นสโนว์มันเหยาะมาแยะนี่ เออ เออ แม่น แม่น แม่นแล้ว